เอาดอก
มาพี่น้องกินข้าวมาข้าวแลงมื้อนี้ ทุ่มหนึ่ง กินข้าวกับป้ากับลุงมื้อนี้ มีป่นปลามีก้อยกุ้งพี่น้อง
ไม่หลับ
ตำบักแตงใส่ใบหมักถั่ว <laughs> ใส่ใบหมักถั่วอ่อน
ไม่หลับปัว
ใส่ลาบปูนี่บ่โอ้ลาบปูพี่น้องว่าเป็นป่น อือๆลาบปู
หลับปูใส่หัวหอย
อืม เฮ็ดจังได๋คือแขนอันตันดีทั้ง
มันแบบใส่บักพริกบ่หลาย
อืม ผมลองปิ้งปลา
ใส่หัวหอย
ปิ้งปลาคอพี่น้องเพิ่น มามาแซ่บเหมือนกัน
ครับกินข้าวมันไงอืม
อืม ปิ้งในแห้งดีครับเนาะ ปีใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ อืม
ก็ต้อนรับปีใหม่
อืมแซ่บอยู่มื้อนี้ อืม
ก้อยกุ้ง
เผ็ดอยู่ตัวละ แม่หมอพี่คือเผ็ดตัว อืม ป่นอีปู
เคยได้กินบ่คนกรุงเทพลาบกับปู
อืม บ่เคยจักเทื่อดอก
เราเฮ็ดจั่งใดน้อสิว่าติเนาะ
อืม อืม ผักกาดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวกับป้ากับลุง เขาหนีเบิดลูกชายเพิ่นกระเด็น
หาเลาะยามใดสิมาบ่
อืม จะไปหาโลดแถวไหน เสียงวัยรุ่นเขา พวกเขาเฒ่าแล้ว
อืม มื้อเว็นบ่ได้กินข้าว
อืม กิน
บ่เป็นหยัง
กินอยู่
ลูกชายมาหาเลยกินข้าวแซ่บ
อืมตำหมักแตงพี่น้องก็ <coughs> ตำหมักแตงที่ไปทุบหมักถั่วอ่อน ลองมันจะเปล่า
อืม
มันจะหอมใบมะถั่วอ่อนเนาะ
อืมก็ใส่
อืม
ตาแก้วไม่
แก้ว
อืมเอาแต่แก้วซื่อๆแหมบ่เอาแต่น้ำเย็น
น้ำชาติมเขาเนาะ
อืมตามันบ่
ยังบ่กินน้ำเย็นบ่ คือกันเลยกับผมบ่ค่อยกินน้ำเย็น กินแล้วเสียงเปลี่ยนยามไหนให้มึง โอ้เผ็ดพี่น้องเลย
โอ้ยตำบักแตงคำเดียวเผ็ด
เอาพริกเผ็ดดีเลยล่ะ หรือมันสิบ่เผ็ดโอ้ กินในเผ็ดยามนั้น กินมันเบิดบ่
โอ้
ห่วย
กินแล้ว
กินหน่อยจ้ะ
เยี่ยมเอิกเอิกโอ้ยกินแตะคนต้นโดนพุ่น
อืม เอา แล้วก็เฮาเด้อมื้อแลง ยังเว้นแล้วบ่เฮาดอก
มาแล้ว
มันจำบ่ได้ครับว่า
มาตาตัว